จ่าไอซ์อดีตทหารอากาศได้เปิดเผยคลิปที่อ้างว่า กองทัพกัมพูชาเคลื่อนทั้งรถถังและ BM ยี่สิบเอ็ด เข้าไปหลบซ่อนในวัด บริเวณแนวรบชายแดนไทย ใกล้เข้ามาแล้วจริงๆสำหรับการปะทะรอบสองขณะนี้ทหารเขมรยกระดับการยั่วยุ คือใช้ปืนยิงเข้ามาเช็คระยะฝั่งไทยตลอด ความตึงเครียดค่อยๆเตรียมปะทะขึ้น โดยล่าสุดทางด้านผู้ใช้ Facebook ชื่อจ่าไอซ์ทัพฟ้า ซึ่งเป็นอดีตทหารอากาศ และมีเพื่อนเป็นหน่วยรบพิเศษจำนวนมาก ได้ออกมาโพสต์ทั้งภาพและคลิป โดยอ้างว่ากองทัพกัมพูชาได้เคลื่อนย้ายรถถัง และเครื่องยิงจรวด BM ยี่สิบเอ็ด เข้ามาหลบซ่อนในวัดแห่งหนึ่ง ในเขตพื้นที่ของกองทัพภาคที่สอง โดยมีรายละเอียดว่าเป็นไปตามกระแสข่าวที่ได้ยินมาทั้งหมด ภาพจากผู้ใช้ Facebook รายหนึ่ง เปิดเผยเขมรลงคลิปแล้วรีบลบ การเคลื่อนย้ายกำลังพลรถยิงจรวด เข้าไปอาศัยอยู่ในวัดแห่งหนึ่งเขตชายแดนทัพภาคสอง มีรถถังและเครื่องยิง BM ยี่สิบเอ็ด กำลังตรวจสอบว่าระดมกำลังไว้ที่จุดไหน วิดีโอคลิปอยู่ใต้คอมเมนต์ ไม่สามารถเอามาลงโพสต์ได้ เนื่องจากมาจากแอปอื่น นอกจากนี้ในเวลาต่อมาทางด้านจ่าไอซ์ทัพฟ้า ยังได้มีการเปิดเผยถึงความเคลื่อนไหวล่าสุดของกองทัพกัมพูชา โดยมีรายละเอียดว่า มีกองกำลังกัมพูชาบรรทุกรถขนาดเล็กเป็น สิบ คัน นั่งหลังกระบะราว เจ็ด คน พร้อมอาวุธครบมือประมาณ หกถึงเจ็ด คัน ลำเลียงเข้าแนวชายแดนไทยเขมร พบการเคลื่อนกำลังจำนวนมาก ข่าวจริง เพราะหลีกเลี่ยงการตรวจจับของฝ่ายไทย กำลังพลกัมพูชาบางส่วน เดินเท้าเข้าประจำแนวรบทั้งคืน สถานการณ์ใกล้สุกงอมเต็มที่ บอกได้เท่านี้ ลงรูปไม่ได้ ใครว่าผมปั่น รอให้มันเกิดก่อนก็ได้ แล้วค่อยเตรียมตัว เรียกได้ว่า หากที่จ่าไอซ์พูดเป็นความจริง น่าจะมีการเปิดฉากปะทะกันรอบสองในเร็วๆนี้อย่างแน่นอน ซึ่งต้องบอกเลยว่าทางฝั่งกองทัพภาคที่สองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ เพราะไม่ว่ามีกระแสข่าวอะไรออกไป ทางฝั่งกองทัพจะตรวจหาความจริง และนำมาบอกต่อกันตลอด ทั้งหมดนี้คือข้อมูลและภาพรวมของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เราจะยังคงติดตามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด และจะนำมารายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบต่อไป ขอบคุณที่ฟังกันจนจบ ขอให้มีแต่ความสุข ความปลอดภัย ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารที่กำลังร้อนแรง แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ